สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องไปย่างชมสุสานโบราณจ้าพี่น้องจ้าเปลี่ยนบรรยากาศใหม่เนาะจ้าเดี๋ยวย่างไปชมนำกันจ้าตามมาจ้าพี่น้องไปชมสุสานโบราณจ้า ตามที่เป็นโน่นนี่กับสิแม่นจ้าเป็นหลุมฝังศพที่เป็นโน่นขึ้นเด้อจ้าพี่น้องเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบจ้ามีหลายจ้าสมัยโบราณเดี๋ยวย่างไปนำกันชมไปนำกันเรื่อยๆจ้าพี่น้องตามมาจ้า
มื้อนี้เป็นมื้อที่อากาศดีมีแสงแดด เวลานี้ก็เป็นเวลายามเย็นจ้าพี่น้อง ประมาณสี่โมงจ้า แดดก็ยังแจ่มอยู่เลยจ้าพี่น้องจ้า แล้วหวีก็มาพบตรงนี้โดยบังเอิญกะถามคนแถวนี้ตรงนี้ว่าเป็นสุสานโบราณเก่าจ้าพี่น้อง แบบคือบ้านเราจ้าตั้งแต่สมัยโบราณสมัยเก่า เวลามีคนเสียชีวิตเราก็แค่ขุดดินแล้วก็ฝังเนาะจ้า อยู่นี่ก็สิคือกันจ้า หวีขอโทษหลายๆจ้าที่บ่ได้ข้อมูลหลาย เพราะว่าหวีเข้าไปหาใน Google เบิ่งแล้วจ้า แต่ว่ามันบ่มีข้อมูลให้หวีมาเว้าสู่พี่น้องฟังหลายปานใด แล้วตรงนี้หวีก็เพิ่งมาครั้งแรกก็เลยบ่มีความรู้มาเล่าสู่พี่น้องฟัง ตรงที่เสาหลักที่ปักนั่นเพิ่นก็แบบเป็นทางย่างให้เรารู้ว่าตรงนี้เป็นสุสานจ้าหมายแล้วก็ย่างขึ้นไปเรื่อย ตรงนี้สิโนนสูงเลยเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้พี่น้องก็สิเห็นเวลาหวีย่างขึ้นเนาะจ้า หวีก็สิพาพี่น้องย่างขึ้นไปเบิ่งเรื่อยๆจนสุดสายนี่ล่ะ แต่ว่าตามที่ศึกษามาเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็หลายจ้า ย่างมื้อเดียวก็บ่หมดดอกจ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องย่างชมไปเรื่อยๆ เพื่อ ได้ออกกำลังกายแล้วก็ชมวิวตะวันใกล้สิตกดินไปนำแล้วก็ได้สถานที่ใหม่มาเปิดหูเปิดตานี่ก็อีกหลักหนึ่งจ้ะพี่น้องตรงที่เพิ่นเขียนไว้แล้วก็มีรูปลักษณะนี่ก็คือตรงนี้เป็นที่สถานที่ อ่าฝังศพจ้าพี่น้องจ้าแล้วที่เป็นโนนสูงๆนี่ก็แม่นหมดจ้าแบบโบราณเพิ่นก็มาตรวจค้นพบเพิ่นก็เลยเอาบางคนก็เอาหินเอารูปต่างๆมาปักไว้แล้วก็เขียนชื่อไว้เพื่อสิให้รู้เนาะจ้าว่าเอ่อเป็นหลุมฝังศพของไผจ้าบางคนบางหลุมก็บ่รู้เลยว่าเป็นไผก็เห็นแต่กระดูกแล้วเพราะว่าเพิ่นมาศึกษามาขุดน่ะจ้าแล้วก็เฮ็ดเป็นประวัติศาสตร์ให้เราได้รู้กันเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็เขียนป้ายบอกมีชื่อคนก็มาย่างออกกำลังกายจ้าพี่น้อง <laughs> มาชมแล้วก็มาย่างออกกำลังกายเพิ่นขุดพ้อหลายอย่างจ้าอยู่ตรงพื้นที่นี้มีแต่ศพจ้าพี่น้องที่วีพาพี่น้องไปย่างไปใกล้ไม้เนี่ยก็คืออยากให้รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดดีมันเป็นทางย่างเราก็ย่างตามไม้ไปจ้าตามหลักตามเสาไม้ไปก็สิบ่หลงทางแล้วก็เป็นสถานที่ของเอ่อหลุมฝังศพตรงนี้จ้าพี่น้องแสงแดดกำลังสิตกแล้วจ้าพระอาทิตย์กำลังสิตก <laughs> อากาศกำลังดีจ้าพี่น้องจ้าหนาวน้อยลงแล้วแต่ก็ยังเย็นๆอยู่ยามเย็นกับยามเช้าจ้าพี่น้องแล้วก็ยามกลางคืนอากาศก็สิหนาวเย็นพอตอนสายๆมีแดดก็สิอบอุ่นจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวย่างชมไปนำกันเรื่อยๆจ้าเดี๋ยวค่อยสิพาย้อนกลับคืนมาเบิ่งอีกหม้องหนึ่งตรงที่มีหลุมฝังศพเป็นในลักษณะแบบใดแล้วก็ตรงหินที่เพิ่นเอามาไว้ย่างไปใกล้ๆตรงนี้เดี๋ยวพี่น้องก็สิเห็นว่ามีหินตั้งหลักอยู่ตรงนี้นี่ก็เป็นศพจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นก็สิเอามาหมายไว้ให้เราได้เห็นเนาะจ้าเป็นโนนแถวนี้แม่นศพหมดเด้อจ้าที่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะจ้าพี่น้องเงียบเงียบจ้าพี่น้องจ้าลมก็บ่มีแต่ว่าเป็นบรรยากาศที่ดีได้ยินเสียงนกเสียงกามาฮ้องให้ฟังอยู่ตรงนี้ก็สิมาฮอดอีกหม้องหนึ่งจ้าเพิ่นก็สิบอกว่าไปไกลพู้นเพิ่นก็สิเขียนประวัติไว้ตรงนี้ว่าค้นพบค้นพบของโบราณน่ะจ้าตรงนี้คล้ายๆกับ ถังเก่าๆของเก่าๆที่เป็นสมบัติของเพิ่นที่เอามาฝังไว้คือกัน นักโบราณคดีเพิ่นก็มาขุดพบพ้อเพิ่นก็เลยเอามาเขียนประวัติให้ เวลาเรามาย่างออกกำลังกายเราก็หยุดอ่านจ้า แต่ว่าหวีก็บ่ได้อ่าน เพราะว่าฟ้าวพาพี่น้องเบิ่งเนาะจ้า เห็นหินใหญ่ๆบ่จ้านี่ หลักใหญ่ๆหินใหญ่ๆนี่ เพิ่นว่าเป็นศพของคนรวยจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ย่างไปหวีก็คิดไปอยู่เดะจ้าว่าคือเป็นตาย้านเนาะจ้า แต่ว่าก็บ่ได้ย้านดอกจ้า สรุปแล้วก็ย่างชมไปเรื่อยๆ คิดแต่ว่าเป็นสถานที่มาผ่อนคลายจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีพร้อม เดี๋ยวหวีสิให้พี่น้องย่างชมไปนำหวีเด้อจ้า จ้าพี่น้องจ้า การเกิดแก่เจ็บตายคือประโยคที่เราคุ้นหูตั้งแต่ที่เราได้ยินมาตั้งแต่ยุคสมัยอดีต ซึ่งพยายามอธิบายช่วงชีวิตต่างๆของคนเราเนาะจ้า ตั้งแต่เริ่มแรกเกิดที่เป็นทารก เป็นเด็กน้อยเกิดมาเติบโตจนเข้าสู่วัยสาว แก่เฒ่าและเจ็บป่วยก่อนที่จะตายในท้ายที่สุด แต่เบิ่งแล้วในยุคสมัยปัจจุบันนี้อาจจะบ่จำเป็นที่จะรอถึงให้แก่เฒ่าจ้าพี่น้อง มนุษย์เราก็สามารถเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายต่างๆนานาตามสมัยนี้เนาะจ้า มนุษย์ก็สิเสียชีวิตเร็ว พี่น้องเห็นบ่จ้าที่หวีบอกว่านี่เสา เอ่อ หินที่เพิ่นเอามาปักไว้นี่ก็คือเป็นเสาของคนรวยตามที่เพิ่นขุดพ้อแล้วก็สิมีสมบัตินำเพิ่นก็เลยแค่สันนิษฐานแล้วก็ที่เป็นโนนสูงๆที่พี่น้องเห็นจ้า
จ้าพี่น้องจ้า นี่ก็คือหลุมฝังศพโบราณจ้าพี่น้อง ที่ประมาณเด้อจ้าประมาณห้าพันกว่าปีมาแล้ว ที่เพิ่นมาขุดพ้อแล้วก็บ่รู้ว่าเป็นศพของไผเป็นไผคล้ายๆกับบ้านเชียงบ้านเฮาน่ะจ้าเป็นของเก่าแก่สมัยโบราณพอเพิ่นรู้ว่าเป็นศพขุดขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เอาหินมาตั้งไว้เพื่อเป็นที่ระลึกเนาะจ้าเนาะวีก็เพิ่งรู้เพิ่งมาศึกษาข้อมูลบ่ทันได้หลายปานใดแต่ที่แน่ๆรู้ๆว่าคือบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีบ้านวีละจ้าพี่น้องแล้วที่เป็นหินที่เป็นหินที่อยู่ตรงนี้นี่ก็เป็นศพเด้อจ้าเพิ่นขุดไว้ตรงนั้นก็แม่นจ้านี่ก็แม่นจ้าพี่น้องคิดเบิ่งว่าโบราณส่ำใดห้าพันกว่าปีที่แล้ว นี่ก็แม่นจ้าถ้าบ่รู้ก็สิคิดว่าหินธรรมดาจ้าพี่น้อง แม่นหมดจ้าที่เป็นโนนๆเนี่ยนี่นี่จ้าพี่น้องจ้าที่เป็นโนนหินหรือที่บ่เห็นหินที่เป็นรูปลักษณะโนนนี่ก็เป็นหลุมฝังศพหมดจ้าพี่น้องแถวนี้แม่นหมดเด้อจ้า พู้น แล้วทางที่หวีพาพี่น้องย่างขึ้นไปเมื่อกี้นั่นก็แม่นจ้าพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้า จ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้หวีกับพาพี่น้องย่างชม ป่าช้าสมัยโบราณ <laughs> สมัยดึกดำบรรพ์จ้าพี่น้องที่บ่เคยได้เห็นหวีเองกะบ่ทันได้มา เป็นข้อดีของยูทูบเบอร์จ้าพี่น้องอยากพาให้พี่น้องได้มาชมอยากให้เจ้าของเองรู้จัก หม้องใดบ่เคยไปก็อยากไปอยากศึกษาหาความรู้นี่ก็คือข้อดีของยูทูบเบอร์จ้าพี่น้องได้มิตรภาพที่ดีสำหรับคลิปนี้ ก็ได้หมดเวลาลงแล้วหวีขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามารับชมมายังเป็นหมู่หวีในป่าช้าเปลี่ยนบรรยากาศนะจ้าพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการจ้าพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย